ครับท่านผู้ชมครับในขณะนี้เรามาถึงที่จุดหมายแล้วชาวบ้านนี่เดือดร้อนมากนะครับบ้านนี่จมมิดเลยนะฮะตอนนี้มาลอยคอกันอยู่นะครับน้องอ้อมนะครับเอาอมยิ้มมาแจกเด็กๆที่กำลังลำบากอยู่ที่นี่ครับน้องอ้อมจ๋า เอามีทั้งอมยิ้มมีทั้งช็อกโกแลตนะครับ น้องอ้อมจ๋าให้กันนะคะ มีขนมให้ด้วยนะมีขนมให้ด้วยนะ มีขนมด้วยนะคะ ลุงคุณพี่ครับน้ำท่วมอย่างนี้มานานหรือยังครับ
ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนพี่ต้องแช่น้ำอย่างนี้มาครึ่งเดือนแล้วเหรอ แช่มาครึ่งเดือนแล้วโอ้โหคุณพี่ครับทุกคนเลยเนี่ย เรายังขาดเหลืออะไรอยู่บ้าง
ที่นี่บ้านหนองคางค่ะหมู่8
บ้านหนองคาหมู่8นะครับ
ค่ะอยากได้เรือ
ครับ
ไม่มี
ครับ
มีน้อย
ที่นี่หมู่บ้านหนองคางค่ะหมู่8อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีค่ะ
หมู่บ้านหนองคางตำบลมหาสอนอำเภอบ้านหมี่ยังขาดแคลนเรืออยู่ค่ะ
ยังขาดแคลนเรืออยู่นะครับ
ค่ะ อยากได้เรือเล็กค่ะ
อยากได้เรือเล็กรับของกันค่ะ
ไปรับของ